สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม Multisim นะคะ วันนี้เราจะมาทำวงจร Single Phase Full Wave Uncontrolled Rectifier นะคะ ขั้นแรกเราหยิบอุปกรณ์มานะคะ เราใช้เป็น เอ ซี Power นะคะ จากนั้นดับเบิลคลิก เพื่อปรับความถี่นะคะ เราจะปรับความถี่เป็นที่ ห้าสิบ แรงดันเราจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ จากนั้นหยิบอุปกรณ์มาตัวนึงก็คือไดโอดนะคะ ไดโอดเราจะใช้ด้วยกันเนี่ย สี่ตัวนะคะ จากนั้นเราคลิกขวาแล้วก็ rotate เพื่อให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้น Ctrl C แล้วก็ Ctrl V มา เราจะใช้ด้วยกัน สี่ตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปหยิบอุปกรณ์นะคะ ก็คือเราจะใช้เป็น resistor หนึ่ง เค เราวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ rotate เข้าเหมือนเดิม จากนั้นก็มาต่อสายทุกตัวเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้น <coughs> จากนั้นนะคะก็ไปหยิบมัลติมิเตอร์มาด้วยกันสองตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะวัดค่าไฟ เอ ซี นะคะ เราก็ปรับเป็น เอ ซี แล้วก็เซตตัวนี้เป็น ดี ซี นะคะ ก็ต่อเข้าไปเลย จากนั้นนะคะก็ไปหยิบตัวสโคปมา Channel A เนี่ยเราจะวัดแรงดันคอมซัพพลายนะคะ ก็เข้าไปต่อ ส่วน B เนี่ยเราจะวัดคร่อมที่โหลด ตัว B นี่เราก็ทำการเปลี่ยนสีไปเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเรากด play เนี่ยจะได้ดูไม่ยาก คลิกที่เส้นนะคะ แล้วก็ property เลือกสีนะคะ กดโอเค apply จากนั้นนะคะ ดับเบิลคลิกเพื่อแสดงค่าของ scope จากนั้นก็ลองกด play ดูนะคะทีนี้เราก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ scope ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัว Channel A เนี่ยเราจะปรับไปที่ สองร้อย ส่วน Channel B เราจะปรับไปที่ หนึ่งร้อย นะคะ Y position A Y position A นะคะ เราจะปรับไปที่ หนึ่ง ส่วน Y position B เนี่ยเราจะปรับไปที่ สอง นะคะ เพื่อที่เส้นมันจะไม่ทับกันและให้ดูง่ายขึ้น จากนั้นนะคะก็กด stop แล้วก็เลื่อนดูตรงนี้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็จะใช้วัดนะคะลูกคลื่นลูกที่ หนึ่งไซเคิลนะคะ เราก็จะได้ค่ามานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ